ใช่ไหมครับ เพื่อที่จะส่วนหนึ่งของความอยู่ดีกินดีของเรานั้นได้เผื่อแผ่ให้กับคนที่อ่อนแอกว่าซึ่งมีอยู่ในสังคม นะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายภาษีทรัพย์สินมันจะต้องเกิดขึ้นในสังคม ถูกไหมครับ ถ้าเผื่อว่าคนส่วนใหญ่เป็นคนไปวางกติกาในสังคมเข้าไปในวงการเมืองถ้าการเมืองเป็นประชาธิปไตยจริง ภาษีไอ้กฎหมายภาษี มรดกก็ดีภาษี ทรัพย์สินก็ดีก็จะต้องเกิดขึ้นถูกไหมฮะแล้วก็เราก็จะเห็นคนรวย คนแข็งแรงคนฉลาดคนที่ร่ำรวยมากๆ ที่ใช้รถคันหนึ่ง25 ล้านอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าดีใจเพราะว่าเขาได้เสียภาษีเยอะ เขาได้บริจาคเยอะ เขาได้ใช้ความแข็งแรงความฉลาดนั้นเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม แล้วขณะเดียวกันเนี่ย ภาษีอากรที่เก็บได้จากคนแข็งแรงคนฉลาด ก็เอามาเป็นแต้มต่อแฮนดิแคปหรือแต้มต่อให้กับคนที่อ่อนแอกว่าฉลาดน้อยกว่าในสังคมในรูปแบบของสวัสดิการสังคม นะหลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่กลายเป็นว่า สิ่งซึ่งควรจะเป็นบริการสาธารณะไม่ว่าจะเป็น อะไรก็แล้วแต่เนี่ยกลับมาดำเนินเป็นแบบธุรกิจคือหากำไรซะเอง อย่างวันนี้เนี่ยเราจะสังเกต คือทุกอย่างเนี่ย รัฐวิสาหกิจซึ่งควรจะเป็นบริการสาธารณะที่ได้ที่บริการจากภาษีอากรของคนที่แข็งแรงกว่าฉลาดกว่า ใช่ไหมครับแล้วก็มาทำให้คนอ่อนแอกว่า สามารถเข้าถึงได้เนี่ย โดยต้นทุนที่ถูกที่สุดหรือในราคาที่สูงกลับมาพยายามเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์ เพื่อจะให้เขามีกำไรมาก
ค่ะ
ๆใช่ไหมเพื่อที่จะให้คนถือหุ้นซึ่งก็คือคนแข็งแรงกว่านั่นแหละ คนฉลาดกว่าแข็งแรงกว่าจะกลายเป็นผู้ถือหุ้น
ใช่ใช่
แล้วก็ร่ำรวยขึ้นไปกว่านี้อีกใช่ไหมฮะเราจะสังเกตว่า อันนี้ไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียง อันนี้คือเศรษฐกิจไม่รู้จักพอ ใช่ไหมถ้าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยกติกาสังคมจะไม่ออกไปในรูปอย่างนี้ จะไม่ออกมาในรูปที่เราวันเห็นวันนี้ พยายามจะหลังจากเอาปตท.เข้าไปแล้วปตท.ก็รวยขึ้นเยอะเลย
ใช่
ในขณะที่คนไทยใช้น้ำมันแพงขึ้นเยอะเลยบริษัทน้ำมันในประเทศไทย ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยโรงกลั่นน้ำมันในประเทศไทยซึ่งเป็นของต่างชาตินะฮะไม่ว่าเชลเอสโซ คาเทคเนี่ยเมื่อก่อนก็ไม่ได้รวยร่ำรวยกำไรขนาดนี้แต่หลังจากปตท.เข้าไปตลาดหลักทรัพย์แล้วเข้าไปถือหุ้นบริษัทพวกนี้ แล้วปรากฏบริษัทนี้กำไรเป็นหมื่นล้านหมดเลยทุกอัน แต่ว่าเราประชาชนที่เราเห็นวันนี้คือที่เรารู้อย่างเดียวคือเราใช้น้ำมันแพง
ชื่อก็กระทบไปเรื่อย
ใช่ไหมแล้วก็กำลังจะเอาการไฟฟ้าเข้าไปในตลาดอีก เพื่อจะให้กำไรสูงสุด กับผู้ถือหุ้น ถ้ายังเป็นรัฐวิสาหกิจอยู่ก็ยังเป็นของคนไทยทั้งชาติ ถ้ามีกำไรเยอะเราก็ยังบอกว่าไม่เป็นไรยังกลับเข้าไปสู่คนไทยทั้งชาติแต่เมื่อเข้าไปตลาดแล้วก็จะคือคนกลุ่มเล็กนิดเดียว ที่จะถือหุ้นตรงนั้น นะครับ บนค่าใช้จ่าย ของคน ไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจนก็ต้องจ่าย อันนี้คือกติกาอันนี้เราจะเห็นนะครับว่าเศรษฐกิจ พอเพียงนั้นปรัชญาคนละอย่างกับเศรษฐกิจทุนนิยมแข่งขันเสรี ฉะนั้นเพราะฉะนั้น เช่นเดียวกันนะถ้าเราจะเอามาประยุกต์กับภาคอุตสาหกรรมก็เหมือนกันหนึ่งภาคอุตสาหกรรมวันนี้ของเราพึ่งตัวเองได้หรือยัง ใช่ไหมเราพึ่งตัวเองเรามีเทคโนโลยีมีความรู้ของเราหรือยัง
ที่เป็นของเราเอง
ที่เป็นของเราเราผลิตเครื่องจักรได้เองไหม
อ๋อค่ะ
ถ้าบอกเขาไม่ขายเครื่องจักรเราเนี่ยเราจะ มีปัญหาไหม ใช่ไหมโน้ตฮาวเป็นของเราหรือเปล่านะฮะหรือยังต้องเป็นของคนไทยเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยมีแต่ฝรั่งก็มาคุมมีแต่คนต่างชาติมาคุมวันหนึ่งเขาถอนออกไปเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้ อย่างนี้พอเพียงไหมครับ เราอาจจะมีโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่โต แต่เราจ้างฝรั่งมาบริหารหมด ต้องคิดอย่างนี้พอเพียงไหมใช่ไหมขณะเดียวกันเนี่ยภาคเศรษฐกิจอื่น ภาคอุตสาหกรรมก็ดีภาคบริการก็ดีเรารู้จักพอไหม พอดีพอเหมาะสมพอสมควร วันนี้เราจ่ายภาษี ครบถ้วนไหม นะมันมีบริษัทนะฮะมีบริษัทวันนี้นี่มีบริษัทที่รับจ้าง หาทาง เลี่ยงภาษี หาทาง ทำอะไรก็แล้วแต่ให้เสียภาษีน้อยนะฮะ เขาบอกว่า เขาทำกันทั่วโลกกันนะฮะเลยระบบทุนนิยมแข่งขันเสรีบริษัทพวกนี้รวยมากเลยนะ ที่ปรึกษาทางภาษี เพื่อปรึกษาให้คนรวยเนี่ยเสียภาษีให้น้อยๆใช่ไหมถูกไหมครับอันสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมครับ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยคนที่มีพอแล้วเนี่ย มันจะต้องรู้จักพอแล้วก็ต้องจบลงด้วยการ ให้คนอื่น
ส่งต่อ
ความสุขเนี่ยมันไม่ใช่การได้มาอย่างเดียวที่มีความสุขบางทีการให้คนอื่นเนี่ยมันกลายเป็นความสุข คนที่รวยที่สุดเนี่ยมันต้องพอครับ คนที่มีเงินเป็นหมื่นล้านก็ไม่รวยหรอกครับถ้าตราบใดยังอยากจะเอาเงินในกระเป๋าคนอื่นมาใส่กระเป๋าตัวเอง มันก็ยังหิวโหยก็ยังอยากได้อยู่ ก็เรียกว่ายังไม่พอก็ยังไม่รวยจริง คนที่รวยจริงเนี่ยอาจจะมีเงินไม่กี่หมื่นบาทอะ แต่ว่าเขาพอแล้วเขามีความสุขแล้ว แล้วก็เขาก็ให้คนอื่น ให้ทั้งวิทยาทาน ให้ความรู้ความเข้าใจกับคนอื่นใช่ไหมฮะแล้วเขาก็มีความสุขได้โดยการให้นะคนที่รวยจริงๆก็คือคนที่พร้อมที่จะให้คนอื่นแล้ว คือมีพอเพียงจนกระทั่ง สำหรับตัวเองแล้วจนกระทั่งเผื่อแผ่ เจือจานช่วยเหลือคนอื่นซึ่งยังอาจจะยังขาดแคลนอยู่หรืออาจจะยังมีไม่มากเท่ากับเราเนี่ย นะครับอย่างนี้เรียกว่าพอเพียง ถ้าวันหนึ่งเนี่ยคนไทยที่แข็งแรงกว่าคนอื่นและฉลาดกว่าคนอื่น หันเข้ามาในเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยสังคมจะดีขึ้นไหมครับ
อันนี้เป็นคำถาม
สังคมน่าจะดีขึ้น นะสังคมน่าจะมีความสงบสุข นะครับแล้วเราก็จะเป็นประเทศ ที่ให้เศรษฐกิจชนิดใหม่กับโลก ซึ่งวันนี้โลกก็ยังไม่มีเศรษฐกิจความคิดแนวปรัชญาเศรษฐกิจอะไร ที่ออกจากทุนนิยม นะครับแต่ว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นคือคำตอบ ของการมีเศรษฐกิจที่ จะพัฒนาไปได้โดยไม่มีอุปสรรคขัดข้อง นะครับแล้วก็สามารถที่จะนำทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งเป็นของมีค่า มาใช้อย่างคุ้มค่าและยั่งยืน รวมทั้งทรัพยากรมนุษย์ด้วย ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุด นะครับคนไทยเนี่ยจะได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ความสามารถที่จะพึ่งตัวเองได้ ไม่ใช่ พัฒนาด้วยการไปกู้เงินเข้ามาแล้วก็ไปซื้อเข้ามา แล้วบอกนี่คือการพัฒนา พัฒนาด้วยการบอกให้คนไทยไป กู้หนี้ยืมสินแล้วเอามาใช้จ่าย เสร็จแล้วตัวเลขรายได้มวลรวมก็เพิ่มขึ้นฮะตราบใดมีการใช้จ่าย ถูกไหมก็มีคนรายได้ แล้วก็ตัวเลขรายได้มวลรวมที่เป็นตัวดัชนีชี้วัดเศรษฐกิจแบบทุนนิยมปัจจุบันเนี่ยมันดูแต่รายรับอย่างเดียวไม่ดูรายจ่ายเลยไม่ได้ดูตัวเลขหนี้สินเลย ยุคใดสมัยใดที่คนไทยก่อหนี้มากๆแล้วเอาไปใช้จ่าย ยุคนั้นเศรษฐกิจก็ ขยายตัว รายได้มวลรวมก็เพิ่มขึ้นแต่ว่าคนไทยไม่ได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าตราบใดที่รายได้ รายรับเนี่ยน้อยกว่ารายจ่าย สุดที่ก็คือเป็นหนี้แล้วคือความทุกข์ ปราชญ์ชาวบ้านท่านหนึ่งท่านผู้ใหญ่วิบูลย์เข็มเฉลิมเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับท่าน ครั้งหนึ่งเนี่ยท่านมีที่ดินตั้งหลายร้อยไร่ ท่านมีรายได้เนี่ยท่านปลูกมันสำปะหลังและมีรายได้เนี่ยปีหนึ่งหลายแสน แต่ท่านจนมากครับ เพราะว่ารายจ่ายของท่านต้องซื้อต้อง ใช้ในเรื่องน้ำมันในรถแทรกเตอร์ทุกอย่าง นะครับมันมากกว่ารายรับของท่านหลายแสน และสุดท้ายท่านก็เป็นหนี้ แล้วท่านก็ถูกยึดที่ดินไปหมด ท่านเหลือที่ดินนิดเดียว แล้วตอนหลังเนี่ยท่านก็มา ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รายได้ท่านนิดเดียวนะแต่ท่านมีเหลือครับ ท่านมีพอกินพอใช้แล้วท่านก็มีเหลือ แล้วท่านวันนี้ท่านก็ให้วิทยาทานหมด ใคร คนไหนที่ต้องการเข้ามาดูกิจการท่านก็ให้ความรู้ให้ความคิด อันนี้คือเศรษฐกิจพอเพียง